สวัสดีค่ะ พลอยนักการตลาดรุ่นใหม่จากจังหวัดพัทลุง อากาศร้อนๆแบบนี้มาคลายร้อนกันที่น้ำตกมโนราค่ะ น้ำตกมโนราเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของอำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัด เป็นน้ำตกขนาดกลาง ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะสำหรับการพักผ่อนและเล่นน้ำชิลๆ และยังมีมุมเช็คอินสวยๆ ให้ได้เดินชมธรรมชาติรอบๆกันอีกด้วยค่ะ การเดินทางมายังน้ำตกมโนรา สามารถขับมาตามถนนเพชรเกษมพัทลุงตรัง แล้วเลี้ยวซ้ายที่สามแยกบ้านคลองหมวย จะมีถนนลาดยางไปจนถึงตัวน้ำตกเลย มีที่จอดรถ และเดินเท้าเข้าไปแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ แน่นอนว่าที่นี่ก็เป็นน้ำตกที่สามารถมาเที่ยวเล่นกันได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่ไฮไลท์ของที่เด็กๆน่าจะชอบกันสุดๆก็คือ มีสไลเดอร์สีฟ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาผ่านเนินหินไหลลงสู่ตัวน้ำตก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเหมือนสวนน้ำกลางป่าดีๆนี่เอง เล่นกันเพลิน สนุกสนานสุดๆไปเลย และด้วยความที่น้ำตกมโนรานี้อยู่กลางป่า ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติของป่าและเขา ถ้าได้ลองนอนให้น้ำเย็นๆสัมผัสโดนตัว แล้วฟังเสียงของธรรมชาติ บอกเลยค่ะว่าจะรู้สึกฟีลกู๊ดสุดๆไปเลย เหมือนร่างกายได้รับพลังจากธรรมชาติแบบเต็มตัวสุดๆไปเลยค่ะ ว่างๆก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวน้ำตกมโนรากันนะคะ บ๊ายบาย